ใครนะ ใครนะ ทำไงต่อดีลูก ทำไงต่อดีลูก ทำไงต่อลูก หืมทำไงต่อลูก นานเมื่อยเลย เมื่อยแล้วเหรอลูก หืมไม่เอาสิลูกไหนดูแม่ดู ไหนดูสิแอบทำอะไร จ้าเอ จ้าเอ แอบกินมือ ใช่ไหม ไม่เอาสิลูก เห็ดไปไหนแล้วเห็ดอึบอึบ น้องปลื้ม น้องปลื้มลูก จ้าเอ จ้าเอ ใครวะ อาใครอะลูก อาใครลูกหนูจะเค้งมาทางไหนอะลูก หนูจะตกมาทางนี้หรือเปล่า นาน จ้าเอ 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 ยังไงลูก ยังไงลูก อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว <laughs> ตกลงมาอย่างนี้ได้ไงล่ะ ฮะ ตกลงมายังไงทีนี้แล้วจะนอนหงายยังไงทีนี้ อ่ะลองดูซิอาจจะทำยังไงต่อ หืมน้องปลื้ม หนูจะทำยังไงต่อ หนูจะทำยังไง <laughs> หนูจะทำยังไงเร็ว ฮะหนูจะทำยังไง หืมหนูจะทำยังไงต่อ หืมหนูจะทำยังไงต่อ หืม ทำไง หืม หืม นั่นแน่ อันแน่ หงายเองได้แล้วเหรอลูก ใช่ไหม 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 เอาค่อยๆลูกจะเจ็บน่ะ จ้าเอ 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 ไม่เอาไม่เอา ใครสอนให้เล่นแบบนี้ อันเน่ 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 เอาพอ